สวัสดีตอนเช้านะครับ สวัสดีครับผม ตื่นนอนกันหรือยังครับทักทายตอนเช้าๆก่อนเดินทางไปส่งน้องบอสน้องเบสที่โรงเรียน ขอบคุณการสร้างบ้านขายมากๆทำให้ผมได้ไปรับไปส่งลูกได้ใช้ชีวิตอยู่กับลูกกับครอบครัว เมื่อก่อนผมทำงานประจำเช่นกัน ตื่นน่าจะประมาณเมื่อก่อนน่าจะตื่นหกโมงไหมแล้วเดือนนี้ตื่นตีห้านะ ทำงานประจำช่วงนั้น แล้วก็ออกจาก ห้องเช่า ออกจากห้องพัก น่าจะประมาณแปดโมง ไปถึงหน้าไปถึงที่ทำงานเขาจะให้ลงเวลาก็แปดโมงครึ่งบางช่วงก็ออกนอกพื้นที่ เคยคิดกับเจ๊รถตอนนั้น ตอนนั้นยังไม่ได้มาค้าขายนะผมก็ทำงานประจำเจ๊รถก็ทำงานประจำทำงานบริษัท เคยคิดว่าถ้าวันหนึ่งเรามีลูก ดูแล้วแนวโน้มลูกน่าจะต้องไปอยู่กับตากับยาย เพราะตากับยายแข็งแรงมากกว่าย่าตอนนั้น เราคิดอย่างนี้แต่ในใจลึกๆของเราคือ ทำไงถึงจะได้อยู่กับลูกทำไงถึงจะมีบ้านทำไงถึงจะ ได้ใช้ชีวิตแบบครอบครัวอะไรเงี้ยได้เห็นการเติบโตของเขา นะครับ บางครั้งเวลาที่เราอยู่ในสังคมสิ่งแวดล้อม นะที่เราเจอเรื่อยๆมันจะเป็นตัว ตีกรอบให้เรากล้าคิดที่แตกต่างกัน เพราะข้อมูลหลักฐานมันแตกต่างกัน น้องเบสสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
โอ้ทาแป้งหน้าขาวเลยนี่ ตื่นกี่โมงเมื่อเช้านี้ หกโมงไหม เราจะเดินทางประมาณเจ็ดโมงไปถึงโรงเรียนประมาณเจ็ดโมงครึ่งไม่เกินแปดโมงอยู่ช่วงนี้ นะครับเดินทางแบบสบายๆชิวๆเรื่อยๆถ้าวันไหนมีภารกิจ ก็ สามารถที่จะเรียนออนไลน์ได้ <laughs> นะครับประมาณนั้นขอบคุณน้องเบนมากครับสวัสดีครับพี่สิริชัยพี่อู๋ สวัสดีพี่อู๋กับพี่สิริชัยที่
พี่พี่อู๋สวัสดีครับพี่สิริชัยสวัสดีครับ
พี่ อ่าโอเคขอบคุณมากครับผม หนึ่งเรื่องสำคัญ ถ้าว่าจริงๆคือน่าจะเป็นของคนทั้งโลกเลย ปัญหาใหญ่ระดับโลกก็ว่าได้คืออะไรรู้ไหมครับ คือปัญหาของการลงมือทำ คนส่วนใหญ่เขามีปัญหากับการลงมือทำการลงมือทำในความหมายที่ผมว่าคือการลงมือทำอะไรที่มันจะเปลี่ยนแปลงสิ่งใหม่ๆ ที่มันดีขึ้นที่มันจะต้องขยาย นะครับขอบเขตศักยภาพของตัวเราเองมากขึ้นได้พัฒนาตัวเองมากขึ้น โดยเฉพาะการทำอะไรใหม่ๆที่เกี่ยวข้องกับผลลัพธ์ใหม่ๆเกี่ยวข้องกับการลงทุนเกี่ยวข้องกับการเรียนรู้เกี่ยวข้องกับการที่เราจะต้อง ได้รับ แรงกระทบได้รับแรงต้านอะไรบางสิ่งบางอย่าง คนส่วนใหญ่จะไม่ยอมลงมือทำสักทีครับ ลงมือทำในความหมายไม่ได้หมายความว่าทำไปเรื่อยๆทำไปวันๆเคยทำอะไรก็ทำไปเรื่อยๆแต่เนี่ย รู้อยู่แล้วว่าผลลัพธ์มันยังไม่ได้มันยังไม่ใช่ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นนะ ถึงว่าสวัสดีคร
สัวัสดีครับ
บ สวัสดีตอนเช้าวันอังคารอีกแล้ว มีผมหรือยังครับดูผมยุ่งๆเน่หนุ่มเซอร์หนุ่มเซอร์สวัสดี
ยังเลย
คุณกันทภพสิ
สวัสดีครับ
พี่อูพี่อู
พี่อูสวัสดีครับพี่สุริชัย
นะพี่สิริชัย ฝากกดไลค์กดแชร์เช้าๆด้วยครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์และแชร์ด้วยนะครับ
อ่าขอบคุณมากๆทักทายกันเช้าๆส่งต่อพลังงานดีๆให้กับทีมงานเราทุกๆคน
ขอบคุณครับ
นะฮะ ขอบคุณครับผม หนึ่ง เรื่องสำคัญหรือว่าหนึ่งเรื่องที่เป็นปัญหาใหญ่ของคนส่วนใหญ่คือปัญหาของการลงมือทำนะ กาดอกจันไว้ ข้อนี้เพียงข้อเดียวนี่คือชีวิตเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาล และเคล็ดลับของมันคือ เวลาที่เรามีปัญหาเกี่ยวกับการลงมือทำวงเล็บ เราอาจจะกลัววิตกกังวลอะไรบางสิ่งบางอย่างนั่นแหละ ให้เรา นะครับ ทำลายมันทลายกำแพงกั้นนี้ด้วยการ ลงมือทำครับเมื่อไรที่เรากลัวกลัวอะไรกลัวการลงมือทำนี่แหละ ยิ่งกลัวยิ่งต้องลงมือทำ โดยเริ่มต้นจากเล็กๆก่อน สมมติเรากลัวการเริ่มต้นสร้างบ้านขายจากหนึ่งหลังแรกใช่ไหมครับ เฮ้ยมันจะขายได้หรือเปล่ามีลูกค้าจริงไหมคนอื่นเขาทำกันหมดแล้วโครงการใหญ่ๆเราจะสู้เขาได้ยังไง ทุนเราก็มีน้อยทุนเราก็ไม่มีเลยตอนนี้ ไม่มีใครสนับสนุนเราเลยโอ้โหคิดเยอะแยะมากมาย เมื่อไรเรากลัววิตกกังวล เราจะลงมืออ่าเราจะทำลายความกลัวนะครับกำจัดความกลัวด้วยการลงมือทำโดยเริ่มต้นจากเล็กๆถ้าเรากลัวการเริ่มต้นสร้างบ้านขายจากหนึ่งหลังแรกเราก็จะเริ่มต้นจากเล็กด้วยการ ออกดูที่ดินไงครับ ออกสำรวจตลาดไง ดูโครงการอื่นๆไง ไม่ได้หมายความว่าฉันกลัวการสร้างบ้านขายจากหนึ่งหลังแรกฉันกลัวการลงมือทำอะไรใหม่ๆดังนั้นฉันก็ไม่ทำเลยดีกว่า ฮะ แล้วก็ไม่ได้หมายความว่า ลงมืออ่าเมื่อเรากลัวแล้วเราลงมือทำคือเอาเงิน หลายแสนเอาเงินหลักล้านไปสร้างบ้านเลยเพื่อที่จะได้กำจัดความกลัวไม่ได้หมายความอย่างนั้นนะ เราจะต้องลงมือทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง พอเราสำรวจตลาด ดูกลุ่มลูกค้ากลุ่มเป้าหมายดูทำเลต่างๆดูโครงการอื่นๆเราจะเกิดอะไรครับเราจะเกิดข้อมูล เกิดการวิเคราะห์เกิดความรู้ นำไปสู่การตัดสินใจลงทุนหรือไม่ลงทุนจากข้อมูล ที่เราได้สำรวจตลาด จากการที่เราได้เทสตลาดแล้วก่อนหน้านี้มี สาม ดี ที่สวยเข้าถึงกลุ่มลูกค้ากลุ่มเป้าหมายมีการติดต่อสอบถามมาแล้วก่อนหน้านี้ เห็นไหมครับแต่ถ้าเราคิดว่าฉันกลัวการสร้างบ้านขายเพราะฉันจะต้องเอาเงินที่สะสมมาทั้งชีวิตไปลงทุนเลยทีเดียวหมด อย่างนั้นมันก็จะไม่กล้าลงทุนนี่ครับ ใช่ไหมอ่าแต่ถ้าเราทำตามขั้นตอนนี้อุ้ย มันมีข้อมูลมันมีหลักฐานของความเป็นไปได้ นะสวัสดีครับเสี่ยมงสวัสดีเช้าๆหัวใจรัวๆสุดยอดมากๆส่งต่อพลังงานดีๆให้กับทีมงานเราทุกๆคน เดินทางต่อไป สิ่งที่เราเจออยู่ตอนนี้มีทุกๆคนหลายๆคนเคยเจอมาแล้วเช่นกัน ดังนั้นเราก็ผ่านไปได้เช่นกันครับผม หนึ่งปัญหาใหญ่ระดับโลกเลยก็ว่าได้ คือปัญหาของการลงมือทำ คน เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าว่าจริงๆคือ คนที่ประสบความสำเร็จในระดับสูงเขาจะมี หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เหลือก็จะเป็นคนที่ผัดผ่อนผัดวันประกันพรุ่งอะไรก็แล้วแต่ คนส่วนใหญ่แล้วกัน เขามีปัญหากับการลงมือทำ เขาไม่ยอมลงมือทำสักที เขากลัวมากกว่ากล้า เขารอ เขาคิดว่าจะต้องพร้อมมากกว่านี้ก่อนอะไรก็แล้วแต่ ก็เลยไม่ยอมลงมือทำมันคือปัญหาใหญ่พอไม่ยอมไม่ยอมลงมือทำอะไรใหม่ๆไม่เปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆ ผลลัพธ์มันจะแบบใหม่ได้ยังไงมันก็เหมือนเดิม ผลลัพธ์ก็เหมือนเดิมหนึ่งเดือนสามเดือนหกเดือนหนึ่งปีก็อย่างนี้เหมือนเดิม โดยเฉพาะงานรูทีนนะ ที่ผมเคยบอก อีกสามปีห้าปีอยากรู้ว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไง ดูรุ่นพี่ดูคนที่อยู่ก่อนเราแล้วสามปีห้าปีที่ผ่านมานั่นแหละครับคือภาพอนาคตที่โคตรชัดเจนของเรา ก่อนที่ผมจะ เปลี่ยนใจที่จะไม่ขายส่งสินค้าบริโภคบริโภคต่อแล้วนะ ผมดูเจ๊ที่ผมสั่งของเจ๊เอเย่นใหญ่ที่ผมสั่งของจากเขาโอ้โหเจ๊ยังนั่งเฝ้าเคาน์เตอร์อยู่เหมือนเดิมลูกน้องยังคงเข้าคงออกอยู่เหมือนเดิมมีปัญหาหลายอย่าง นะครับโทรหาลูกค้าวุ่นวายสต็อกของทำตามยอดตามเป้าที่บริษัทใหญ่ๆสั่งมา นี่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 ว่าคือภาพเราวันหนึ่งที่เราโตในสายงานตรงนี้ แต่อาจจะวางระบบ ก็ไม่ว่ากันนะแต่ว่าภาพที่เราเห็นอยู่ตอนนั้นคือมันเป็นอย่างนี้ ผมก็เลยตัดสินใจเลือกเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ เริ่มไปลงทุนกับรุ่นพี่มาสร้างห้องพักสร้างโรงแรม ก็เดินทางมาเรื่อยๆจนได้มาสร้างบ้านขายด้วยตัวของเราเอง Enjoy Home มีเวลามากขึ้นมีความแตกต่างเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น มีทีมงาน เอฟ ซี ทีมงานลูกศิษย์ทั่วประเทศ มีหน้างานจริงได้อยู่กับลูกกับครอบครัว นะแล้วก็จะมีโปรเจกต์อื่นๆต่อๆไปเรื่อยๆเพราะว่ามีเวลาคิดมีไอเดีย <laughs> นะครับ ดังนั้นเมื่อไรที่เรากลัวให้เราลงมือทำแต่ลงมือทำจาก จุดเล็กๆจากสิ่งเล็กๆก่อน ไม่ใช่ลงมือทำแบบใหญ่ทีเดียวเลยหรือว่าเกินตัวเลยมันก็ยิ่งเครียดยิ่งกลัว โอเคนะ นะครับนี่คือสิ่งสำคัญมากๆนะ เพราะเราไม่ยอมลงมือทำสักทีเราไม่ยอมลงมือทำอะไรใหม่ๆสักที เผลอแป๊บเดียวผ่านไปสิ้นปีแล้วผลลัพธ์ไม่ได้มีอะไรแตกต่างไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย ผมเคยใช้คำพูดหนึ่งที่บอกว่า อย่าใช้คำว่าเริ่มต้นใหม่ โอเคชีวิตของเราสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ทุกวินาทีเลยนะสมมติเราอยู่ในห้วงลมที่แบบมันไม่โอเคเราบอกว่าเอาใหม่ฉันจะเปลี่ยนแปลงใหม่ฉันจะมีพลังฉันจะมีพลังงานที่ดีฉันจะมี energy ที่ดีฉันจะ ทำสิ่งดีๆคิดสิ่งดีๆลงมือทำสิ่งดีๆเราสามารถเปลี่ยนแปลงได้เลยนะเริ่มต้นใหม่ได้เลย แต่หลายๆครั้งที่เราใช้คำว่าเริ่มต้นใหม่ เปลืองจนเกินไป กลายเป็นว่า เราใช้คำว่าเริ่มต้นใหม่เปลืองจนเกินไปเป็นการผัดวันประกันพรุ่งเป็นการผัดผ่อนตัวเองไปเรื่อยๆยกตัวอย่าง เฮ้ยวันนี้ออกกำลังกายไม่ทัน ไม่เป็นไรเว้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยเริ่มต้นใหม่ เฮ้ยวันนี้ไลฟ์ไม่ทันไม่เป็นไรเว้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยไลฟ์ใหม่ โอเคครับมันเป็นสิ่งที่ดีมันเป็นสิ่งที่ดี แต่ถ้าพอสามวันห้าวันผ่านไปก็ยังใช้ประโยคนี้อยู่ เฮ้ยวันนี้ไม่ได้ออกกำลังกายเฮ้ยวันนี้ยังไม่ได้ทำคอนเทนต์แต่ที่ไหนได้ประโยคนี้มันผ่านมาแล้วห้าวันผ่านมาแล้วสิบวัน นั่นแสดงว่าเป็นสัญญาณที่เริ่มไม่โอเคแล้วนะ คุณใช้คำว่าเริ่มต้นใหม่เพื่อหลอกตัวเองเพื่อผัดผ่อนเพื่อผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆทำให้ตัวเองรู้สึกดีว่าโอเคฉันมีความหวังว่าฉันจะเริ่มต้นอยู่นะในวันพรุ่งนี้เช้า อย่าหลงประเด็นนะครับ อย่าหลงประเด็น ใช้ได้แต่ใช้ให้มันเป็นคำพูดที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นคำพูดที่ดึงสติของตัวเองกลับมาว่าเฮ้ยโอเคอยู่กับปัจจุบันแล้วลงมือทำ now ไม่ใช่ว่าใช้เพื่อผัดผ่อนไปเรื่อยไปเรื่อยๆ อาจจะไม่เกิดอะไร ใหม่ๆนะเริ่มต้นใหม่ก็จริงแต่เริ่มต้นใหม่อนาคตไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไม่ได้เริ่มต้นใหม่อย่างจริงจังสักที เช้านี้อยากส่งพลังงานดีๆกับทีมงานเราทุกๆคนเกี่ยวกับคำว่าลงมือทำ นะครับเพราะมันเป็นปัญหาใหญ่ระดับโลกระดับชาติ ของคนส่วนใหญ่เขาไม่ยอมลงมือทำสักที โอเคไหมครับ เป็นกำลังใจให้นะเมื่อไรที่เราเกิดความกลัวเกี่ยวกับการลงมือทำเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงอะไรบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับการลงทุนอะไรแล้วแต่ให้เราเลือกลงมือทำ ชีวิตคนเรามีเพียงแค่สองทางเลือกทำกับไม่ทำการที่เราอยู่นิ่งๆเนี่ยไม่ใช่ว่าอยู่ทางสายกลางหรือว่าอยู่อะไรนะการที่อยู่นิ่งๆก็คือไม่ทำมันแหละ <laughs> นะครับมันอยู่ที่สถานการณ์ต่างประกอบกันด้วย นะครับมันอยู่ที่สถานการณ์ประกอบกันด้วยแต่ส่วนใหญ่ก็อยู่นิ่งก็คือไม่ทำอะไร นะฮะ ทำหรือไม่ทำ เริ่มต้นจากเล็กๆค่อยเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปสู่เป้าหมายที่ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแต่หัวใจสำคัญคือเราจะลงมือทำโอเคนะครับเป็นกำลังใจให้ทีมงานเราทุกๆคน ลุกได้แล้วครับอาบน้ำได้แล้วครับทำตัวเองให้กระฉับกระเฉงให้มีพลังได้แล้วครับ วันนี้เป็นวันที่ดีอีกวันหนึ่งที่เรายัง คงหายใจต่อไป อย่าปล่อยมือจากความฝันของตัวเองการสร้างบ้านขายเริ่มจากหนึ่งหลังก็ได้แล้วเจอกันนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย